สนุกมาก สนุกมากแล้วดีทุกเซต เราแพ้ สามศูนย์ แต่ดีทุกเซต แล้วก็เราอยากจะบอกว่าวันนี้เกมรับเราดีกว่า สิบสอง ครั้งที่ผ่านมา โดยเฉพาะเป็นเกมที่เราเจอกับบราซิลที่มาเก๊าเรายังดีไม่เท่านี้เลย วันนี้พี่บอยทำการบ้านมานี่จด list เลยนะ เราทำคะแนนได้สูงบี้และนำในเซตสามเนี่ย ส่วนหนึ่งเพราะว่าเกมรับเสิร์ฟเราดีมากนะคะ รับเสิร์ฟเราดีมากๆ แล้วก็ทำให้บอลเนี่ยมันเข้าจุด เราเล่นบอลที่หลากหลายได้มากกว่า แล้วก็เราสามารถทำคะแนนจากการตบครั้งแรกหลังจากรับเสิร์ฟ อันนี้ชัดเจน สิ่งหนึ่งที่วันนี้ต้องชื่นชมคือบล็อกของหัตถยาบล็อกได้เยอะมาก เกมรับเราเหนียวขึ้น บอลเร็วทำคะแนนและบอลเร็วเราดูมีพิษสงมากเลยนะ บอลเร็วเราทำให้บราซิลกังวลนะคะ กังวลจนถึงเซตสามเลย แล้วเซตสามเขานำไปเยอะมาก แต่เราก็ทำพลิกเกมมาจนได้นะคะพี่บอยว่าวันอันนี้ที่เราเล่นดี เพราะนี่คือ magic ของคำว่า moment การเป็นเจ้าบ้านเนาะเสียงเชียร์ แล้ววันนี้พี่บอยบอกเลยว่าบราซิลเนี่ยเครียดนะ บราซิลค่อนข้างจะกดดันจากสิ่งที่ตัวเองเล่นเหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้วพี่บอยเห็นฟอร์มเนี่ยบราซิลจะเหนียวกว่านี้ แล้วก็เล่นบอลไม่เกร็งเท่านี้นะ แต่ว่าน้องๆวันนี้ก็ถือว่าปิดทัวร์นาเมนต์ VNL สองพันยี่สิบสี่ ได้งดงาม ไม่เสียชื่อเจ้าบ้านแม้ว่าจะแพ้ แต่เราก็กดดันบราซิลซึ่งเป็นเจ้าของสถิติ VNL แข่ง สิบสาม นัดยังไม่แพ้ใครเลยนะคะ สิ่งที่พี่บอยอยากจะพูดนะ แล้วก็คิดว่าสำคัญมากๆก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องต้องโฟกัสก็คือผู้เล่นต้องไม่ไม่เจ็บ เมื่อกี้พี่บอยเห็นในเกมเนี่ยสามเซตที่เล่นเนี่ย ผู้เล่นบราซิลบางคนเจ็บนะ พี่บอยว่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องไม่เจ็บ เพราะถ้าเจ็บเดือนหน้าปลายเดือนไปแข่งโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสที่ปารีสจะกระทบกับทีม เพราะฉะนั้นมันเลยไม่แปลกที่จีนส่งเด็กน้อยมาเลย เก็บตัวพ่อตัวแม่ของเขาไว้เพื่อจะให้หนึ่งสมรรถนะร่างกายศักยภาพความพร้อม มันฟู แล้วก็เอาไว้สู้กับทีมโอลิมปิกที่ปารีสขณะนี้เนี่ยแฟนบางส่วนประมาณสักครึ่งหนึ่งทยอยเดินออกจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก แต่บางส่วนยังจะต้องรอเจอนักกีฬา นี่คือบรรยากาศที่นักกีฬาจะได้เจอกับบรรดาแฟนๆพี่บอยเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลวันนี้ไม่มีคำจะด่า ถามว่าเหนียวไหมเหนียว ถามว่าเสิร์ฟดีไหมใช้ได้ ถามว่ารับเสิร์ฟดีไหมดีมาก ถามว่าเกมรุกดีไหมดีมากพี่บอยว่าวันนี้เราต้องชื่นชมและเป็นเกมที่ต้องเอาไป replay ดู record และไปดูย้อนหลัง นี่คือแต่ละคนเล่นดีมากนะคะเล่นดีมากแล้วก็เหนียวกว่าที่พี่บอยตามจากริโอเดจาเนโร ตามจากมาเก๊าสนามสองตามจากฮ่องกงสนามสามพี่บอยว่าครั้งนี้วันนี้เล่นได้ perfect ที่สุด เท่าที่เคยมีมาของทีมชาติไทยในชุดนี้นะ สองพันยี่สิบสี่ อ่ นี่น่ารักมาก เขาถ่ายรูปด้วยกัน ในสนามเขาแข่งกันเนาะในสนามเขาเป็นคู่แข่งกันแต่จริงๆแล้วทีมบราซิลกับทีมไทยรักกันนะ ตั้งแต่ทีมสมัยยุคเจ็ดเซียนแล้วและพี่บอยจะบอกให้ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากๆก็คือบราซิลเป็นทีมแข่งขันที่ friendly มากกาบี้เนี่ย friendly กับแฟนคลับชาวไทยมากในขณะเดียวกันตัวนักกีฬาเองทุกคนก็ friendly กันเธอดูภาพในสนามนะอยากให้เห็นว่าในความ friendly เห็นไหมเขาเขาสนิทกันนะแล้วทีมนี้มาจากฮ่องกงด้วยกัน ฮ่องกงเนี่ยขึ้นเครื่อง ที จี การบินไทยที่สนามบินฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะแล้วไปค้างอยู่บนเครื่องอ่ะออกจากรันเวย์ไม่ได้เพราะว่ามีเครื่องจอดเสีย สามสี่ ชั่วโมงก็อยู่กับบนเครื่องบินมาจากฮ่องกงด้วยกันอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะคะความน่ารักนักกีฬาทุกคนแล้วแฟนๆชาวไทยก็ยังอยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะแจกลายเซ็นโบกไม้โบกมือเห็นไหมคะวันนี้ตากฝนพ่อรถติดตากฝนเอารถจอดไว้นู่นถนนพระรามเก้าริมถนนในซอยแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เปียกฝนมาอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนาะซึ่ง การจัดงานบรรยากาศก็อบอุ่นเพราะว่าคนไทยก็จัดแบบไทยๆ ก็อบอุ่นดีนะคะอบอุ่นดีแล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเชียร์มันมากเลยพวกเธออ่ะ
มากเลยค่ะ ตกใจหมดเลยค่ะ
bye bye เธอขอบคุณนะที่ตามพี่บอยพี่บอยคงจะจบ VNL ท้ายๆและไม่รู้ว่าจะมี มุมมองในการเล่าเรื่องหรือเปล่าแต่ถ้ามีก็จะรายงานอีกแต่ว่านี่คือน่าจะเป็นเกมสุดท้ายที่ไทยเล่นแล้วก็น่าจะเป็น VNL ที่พี่บอยจะปิดของ สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยที่เข้ามาสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นสี TOA ไม่ว่าจะเป็น ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์โฮลวีตนะคะ Haarlonshampoo รวมไปจนถึง แอร์เอ็กซ์ แล้วก็ เอ เอ เอส นะคะผู้จำหน่ายรถยนต์ ปอร์เช่ประเทศไทยค่ะขอบคุณขอบคุณที่ทำให้พี่บอยไปมาตั้งแต่สนามริโอเดจาเนโรบราซิลเกมแรกจนถึงนัดนี้นัดที่สิบสามการแข่งขันครั้งที่สิบสามขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ